หลายคนอยากจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วเพราะเขาไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ หรือหลายคนทำเรื่องผิดพลาดในชีวิตเพราะเขาไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ ในหนังสือ The Power of Now เขายกตัวอย่างแบบนี้เดี๋ยวหมอพูดให้ฟังแบบเข้าใจง่ายสุดๆ สมมติตอนเด็กๆที่เราโดนพ่อแม่ตี คุณคิดว่าเขาตั้งใจตีคุณไหม คำตอบคือไม่ เขาแค่ไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ สมมติคุณไปขี่จักรยานเล่นนอกบ้าน แล้วคุณล้ม แล้วเขาก็ตีคุณเป็นอัตโนมัติเลยอะเราจะสงสัยว่าเฮ้ยฉันเจ็บอะทำไมเขาถึงตีฉันซ้ำใช่ไหม ในความคิดของพ่อแม่ เขาคิดถึงว่าโอ้โหเรื่องแค่นี้อะไม่ระวังเลย แล้วอนาคตจะไปทำอะไรได้ เขาเลยเกิดการลงมือทำ นั่นคือเขาเอาความคิดไปอยู่กับอนาคตที่มันไม่ใช่ปัจจุบันจริงๆ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆ เราจะไม่ตีลูกของเรา แต่มันเป็นเพราะความคิดชั่ววูบที่เรารู้สึกเป็นห่วงกับอนาคตของลูกของเรา มันเลยทำให้การกระทำของเราอ่ะมันผิด นี่คือพลังของการอยู่กับปัจจุบัน พลังที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้อง เฉียบมากขึ้น มีสติทุกการกระทำของตัวเองและไม่ทำร้ายผู้อื่น